แต๊งค์ควงภรรยาพลอยเปิดใจ ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาหนุ่มแต๊งค์ก็ได้ควงภรรยาพลอยและลูกชายออกรายการคุยแซ่บโชว์อีกครั้ง เปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับแตงโม ซึ่งภรรยาแต๊งค์ซัดแหลกเลยทีเดียว ตอนมีข่าวแตงโมออกมาพลอยเป็นคนบอกแต๊งค์จริงไหมพลอยบอกว่าจริงค่ะ วันนั้นเขานอนกันแล้ว แต่ว่าพลอยยังไม่ง่วง นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เลยบอก เฮ้ยพี่มันมีข่าวแตงโมตกน้ำเขาไม่สนใจเขานอนต่อคือเขาคิดว่าเป็น fake news แต่วันนั้นหนูเป็นอะไรไม่รู้ หนูนอนไม่หลับทั้งคืนเลย จนวันต่อมาเขามาเห็นข่าวเอง เขาถึงเชื่อว่าแตงโมตกน้ำจริงๆ มันก็แปลกดี ตัวหนูเองไม่เคยเจอพี่โมมาก่อน แต่มันเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดเขา หนูนอนไม่หลับ จนวันที่เจอร่างเขาหนูถึงนอนหลับได้ แตงมีโอกาสมาออกคุยแซบโชว์หลังๆคือเรื่องแตงโม พลอยโอเคไหมที่แตงออกมาพูดถึงเรื่องอดีตของเขา พลอยบอกว่าหนูโอเคนะคะ 1. ทุกคนเสียใจกับการสูญเสีย 2. ถ้าพูดตรงๆ เขาไม่ได้ตายแบบธรรมชาติมันมีเงื่อนงำ มันมีบางอย่าง แล้วพี่แตงเขามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ หนูคิดว่ามันก็คงช่วยอะไรได้ ให้สังคมควรได้รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แตงคุณเป็นผู้ชายที่น่าอิจฉามากเลยนะ ภรรยาคุณใจกว้างขนาดนี้ เวลาเขาพูดถึงเรื่องนี้กับเรา เรารู้สึกยังไง แตงบอกว่าผมว่ามันต้องแยกเป็นประเด็นก่อนถ้าผมกลับไปยุ่งเกี่ยวกับแตงโมที่ยังมีชีวิตอยู่ มันอาจจะมีปัญหากันก็ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษตรงที่ว่าเราอยากมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือเรามีความจริงใจเนอะ แล้วเน้นไปที่เรื่องของการมีมนุษยธรรมมากกว่า แล้วก็อยากเรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องความถูกต้องให้กับน้องแตงโม ซึ่งภรรยาผมก็เข้าใจตรงจุดนั้น มันอยู่ที่เราวางตัวและให้เกียรติภรรยาด้วยว่า ไม่ได้พูดไปถึงเรื่องอดีต พอแตงออกมาพูดแล้วก็มีคนส่งมีดไปถึงบ้าน ในฐานะภรรยา เราอยากให้สามีเราหยุดเรื่องนี้ไหม เพราะเริ่มคุกคามถึงครอบครัวแล้ว พลอยบอกว่าหนูรู้สึกว่ายิ่งขู่ยิ่งไม่กลัวก็เข้ามาสิ คุณใหญ่มาจากไหน บ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรเหรอ เราจะทำอะไรก็ได้เหรอ สุดท้ายเขาก็ได้แค่ขู่ ไม่เห็นเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ